Of the Match นะครับใครเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม
วาทะโค้ชก็มีครับโค้ชก็พูดอย่างไรหลังจากชนะหลังจากแพ้นะครับ
นะครับ ครับ ครับ
ว่ากันอย่างไรอะไรถึงทำไมถึงแพ้ทำไมถึงจะชนะนะครับก็ติดตามอ่านกันได้ครับสยามกีฬารายวันครับ
ครับ
นี่อาจารย์จรัญเนียมทัพทิมครับโค้ชของกรุงเก่า ATCC เซตแรกแพ้ไป
17 ต่อ
ขอนแก่นชนะ 25-17 นะครับนี่อาจารย์บรรจงสมบัติครับ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้เซตแรกพลิกความคาดหมายนะครับ ที่กรุงเก่ามาแพ้กับขอนแก่นในเซตแรกครับ
สมรักซุงภูเขียวจะเปิดเซต2ครับ เด่นจังหวะ2เลยครับผลักบอลลงไปครับหมายเลข4ครับแก้วกัลยา14ครับ14วิชุดาขาวสร้อยครับ ดูครับมือเดียวครับมือขวานะครับ ตวัดบอลลงไปเลยครับกดบอลลงไปเลย เอาเสิร์ฟยาวออกไปครับ1เท่ากันแก้วกัลยาทางด้านวิชุดาเสิร์ฟเสียนะฮะ1เท่ากันนะครับ สุริยาพรหมล่ามือเซตของกรุงเก่า ATCC เสิร์ฟ กลับมาที่มือเซตครับรับมาตีจากด้านหลังครับ ลูกนี้หมายเลข9ครับธนาพรพลเรืองนะครับน่าจับตามองครับน่าจับตามอง
ครับ
น่าจดจำชื่อไว้นะครับ
บอลทัดบล็อกลงไปนะครับถือว่าบอลรับของกรุงเก่าก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในการที่จะ รับบอลลุกของขอนแก่นมานะครับ
แก้วกัลยาเสิร์ฟครับ รับเข้ามามือเซตยกสูงเลยครับตีติดบล็อกครับโอ้โห ให้บอลสูงไปทำให้คู่แข่งเนี่ย ดักทางถูกนะครับว่าบอลลงตรงไหนครับ
เป็นการบล็อกที่สูงนะครับของพัชรีดีเสมอนะครับแล้วก็เอมออน
หมายเลข 7 3-1ครับขอนแก่นนำในเซตที่2โอ้โหตรงนี้ ทางด้านกรุงเก่า ATCC ครับรับบอลแรกไม่เข้าจุดนะครับ ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะโจมตีทำแต้มเลยต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับ
ครับดูภาพช้านะครับเอมออนนี่โอ้โหยันบอลนึงนะครับ ความที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับก็ได้เปรียบ
แก้วกระยาเสิร์ฟครับรับมามือเซตยกสูงไว้ได้ตีครับโหนตี หมายเลข3ครับเปลี่ยนลงมาตีแล้วนะครับสำหรับกันนิกาทีประโชติ
โอ้โหวันนี้นะครับดูการบล็อกของขอนแก่นครับวันนี้ ทำได้ดีนะครับ เป็นการบล็อกได้ดีด้วย
แก้วกัลยา รับมาที่มือเซต ตีเร็วครับ ลูกนี้เล่น บอลสั้นตีเร็วเขาเรียกว่าลูกเอใช่ไหมฮะลูกนี้
ครับเป็นเขาเรียกว่าบอลสั้นครับ
บอลสั้นนะฮะ
บอลสั้นครับแต่ว่าที่เราเรียกกันคือบอล A บอล B อะไรอย่างนี้นะครับบอล A คือบอลสั้นบอล B คือสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ
คือบอลเอนี่จะสูงจากเน็ตประมาณ1ฟุต
ประมาณนั้นครับ
นะฮะ ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็เป็น B นะฮะ
ใช่ครับ ก็ถือว่า
นี่ครับเนี่ยครับลูกนี้บอลเอแน่นอนนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ตีเร็วครับ
เป็นการเล่นที่ คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะบล็อกทันได้นะครับถ้าไม่ใช่ประเภทที่เล่นบอลสั้นด้วยกันนี่ครับเป็นบอล CA นะครับ
นะฮะ
ครับ
CA นี่คือ
บอล
ระดับความสูงเนี่ยระดับ A แต่ว่าลูกซี่นี่คือยิงแบบเฉียงๆนะฮะ
ใช่ครับ
45 องศาไปให้คนตก ลูกนี้ตีออกครับ
ครับ ทัชนะครับ ผู้กำกับเส้น เป็นส่งสัญญาณให้บอลทัชบอลนะครับ
ก็เป็น3-6นะครับ กรุงเก่า ATCC ได้มา ขึ้นคะแนนผิดนะครับเมื่อสักครู่เป็น3-6ครับ4-6ครับ เสิร์ฟลงข้างหลังเลยครับกนิกาทีประโชติครับ คะแนนเป็น4-6นะครับ กรุงเก่า ATCC ได้อยู่กนิกาทีประโชติเพิ่งลงมาในช่วงท้ายของเซตแรกนะครับ เธอเป็นมือตบนะครับ เป็นมือตีเร็วครับ โอ้ลูกนี้โดนเขาหยอดมาครับสองคนจุดเกรงใจครับขุดขึ้นมาไม่ได้ เป็นออนพานุสิทธิ์ จะไปเสิร์ฟให้กับขอนแก่น นำ7-4แล้วครับ เสิร์ฟยาวออกไปครับ คะแนนเป็นของกรุงเก่า ATCC 5-7
ครับ สำหรับเอ็มออนนะครับก็ อายุน่าจะมากกว่านะครับในทีมนะครับเอ็มออนอายุ24ครับ ก็นอกนั้นก็เป็นน้องๆนะครับ18 19นะครับ
24นี่มากแล้ว
ครับ24ครับ ครับ
เวลานอกเทคนิคแล้วครับ8-5ครับ
ดูนะครับนี่สนธยาลุก3เมตรหลังครับนี่ก็บอลทัดบล็อกลงไป
อนงพรพรหมรัตน์นะครับขึ้นบล็อกแต่ว่า เธอขึ้นเร็วไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
8-5นะครับในเซตที่2ครับขอนแก่นนำกรุงเก่า ATCC อาจารย์บรรจงสมบัตินะครับแล้วก็ยังมีสุภาพหงทองนะฮะที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
ครับ
วันนี้ไม่ได้มานะฮะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นรุ่นพี่ทีมชาติที่เลิกเล่นไปแล้วก็ยังกลับมาช่วยน้องๆนะครับ
ให้
ก็
จับตามองแล้วก็จดจำชื่อของธนาพรพลเรืองไว้นะครับหมายเลข9ของขอนแก่นนะครับ อาจจะเป็นดาวรุ่งต่อไป
เพิ่งอายุ 18เองครับ
พุ่งแรงไปสู่อนาคตนะฮะ
ครับ อายุเพิ่งจะ18นะครับสำหรับธนาพรพลเรืองนะครับ
ดูจังหวะการขึ้นตีของเธอแล้วเด็ดขาดดีครับ
ครับอันนี้ก็คือ
รูปร่างก็แค่175 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจังหวะสปริง กระโดดขึ้นไปเนี่ยกระโดดได้สูงแล้วก็ จังหวะตีดีครับ
ครับ ก็มาเสริม เทคนิคนะครับแล้วก็ สมรรถภาพทางกายอีกเล็กน้อยนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยทีมได้เยอะนะครับของนักกีฬาดาวรุ่งของทีมขอนแก่นนะครับ
ใครสูงนะมาติดต่อได้เลยนะฮะหา กีฬา Volleyball เนี่ยนะครับ เสิร์ฟยาวออกไปครับพัชรีดีเสมอครับ คะแนนเป็นของกรุงเก่า ATTC 6-8 พัชรีเสิร์ฟเสียก็ออกมานั่งเลยครับ เอาเปลี่ยนเอาถาประพันธ์ลงไปนะฮะไปเป็นตัวรับ อนงพรพรหมรัตน์เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟฉีกหนีทางด้านถาประพันธ์ไปนะครับ ไม่เสิร์ฟทางด้านถาประพันธ์เลยจี้มาที่สนธยาแก้วบัณฑิต
ครับ ใช่ครับ เสิร์ฟ ครับวิธีการเล่นคือต้องเสิร์ฟหนีตัวรับอิสระครับ
เพราะตัวรับอิสระนี่เขาจะเหนียวมากครับ
ใช่ครับ
นี่ครับจี้เข้าที่เดิมครับรับล้น under ไว้ก่อนครับสนธยาเซตไปตีที่ตำแหน่ง4เรียบร้อยเลยครับทางด้านสมรักซุงภูเขียว
ขึ้นตีหนีบล็อกนะครับ ดูภาพช้านะครับหนีบล็อก2ตัวนะครับแล้วก็ ตีใส่ถาประไพพันธ์ผู้เล่นตัวรับอิสระ
อนงพรเสิร์ฟอีกแล้วครับจี้มาที่สนธยาแล้ว อ้อมหลังมาตีครับ วนหลังมาตีนะครับ เป็นลูกบีทับนะฮะ
ทัชผู้เล่นของกรุงเก่าออกไปนะครับดูภาพช้านะครับ นี่ทัชสนธยาออกไปนะครับ
โดนมือนิดนึงนะครับ เป็นคะแนนเป็นของ ขอนแก่นนะครับ9-8
ไม่เข้าใจกันนะครับ
10-8แล้วครับขอนแก่นนำ ได้เสิร์ฟต่อครับหน้ายังเด็กอยู่เลยนะฮะ เอ้าโหนี่เปิดบอลแรกไม่ดีก็เป็นอย่างนี้นะครับปัญหามันก็เกิดขึ้นทันทีนะครับถ้ารับบอลแรกไม่ดี ยุพา เดินข้ามไป อ้อมหลังแล้วหัวเสาครับ มีตัววิ่งหลอกไปคนหนึ่ง สมรักแก้ไขมาตีหัวเสา ยุพาสนิทกลางเปิดไม่ได้ครับขุดขึ้นมาไม่ได้ลูกตีของสนธยาแก้วบัณฑิตนี่หมายเลขหนึ่งครับตัวรับอิสระครับยุพาสนิทกลาง หมายเลข9ธนาพรพลเรืองครับ มีเซตสุริยาได้ตีตรงกลางครับ วนเข้าไปตีครับสมรักซุงภูเขียวครับได้แต้มไปสมรักคนนี้ครับหมายเลข17แล้วก็ไปเสิร์ฟเองเลยครับ ภาพจับมาที่สนธยาแก้วบดินทร์นี่โดนเสิร์ฟจี้ที่สนธยาหลายครั้งแล้วนะครับ สมรักจะจี้ที่สนธยาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะฮะ ใช่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีตัวช่วยครับมีเอฟออนเซมารับแทน ตียาวออกไปครับธนาพรพลเรือง10-11ครับ สมรักตุงภูเขียว จี้ไปที่เอ็มออนเอ้าเสียจังหวะไปโอกาสของขอนแก่น เอ้าไป
ครับ
ดูนี้
หมายเลข14อริศราแสงจันดานะครับไม่ยอมเล่นบอลนะครับปล่อยบอลตกไป
คะแนนเป็นของขอนแก่นเลยครับ
ครับ
วิชุดาขาวสร้อย 12-10 ตี ลงนะครับ 11-12 14 นี่ก็คือวิชุดาขาวสร้อย
ครับ เป็นการ ตีบีหลังนะครับ
กันนิกาทีประโชติครับ ไม่ข้ามนะครับ 13-11 ขอนแก่นได้แต้ม
ครับสองรอบ
สุริยาพรหมล่าเสิร์ฟเสียครับ
ครับ สองรอบแล้วนะครับ โสรยาเสิร์ฟตีตะข่ายสองรอบแล้ว
หมายเลข 4 แก้วกัลยากบุญธรา รับมาสุริยาเซตขึ้นมาได้ตีครับโอ้โหยังดักรับไม่ได้ครับ เอาไม่ให้เสียงกันครับ โอ้โหเสียเลยนะครับเอฟออนกับ ทางด้านแก้วกัลยามาแย่งกันเองครับ
มาแย่งตัวเซตครับ
ออกมากับวิชุดาครับ
ครับ จริงๆวิชุดาขาวสร้อยเป็นตัวเซตอยู่แล้วนะครับ
14อนิสราแสงจันดาเสิร์ฟครับ ได้ตียาวหรือเปล่าลงครับ เป็นแต้มของขอนแก่นเอฟออนพานุสิทธิ์
วันนี้แสดงว่ากรุงเก่าก็ยังไม่โดดเด่นนะครับเรื่องของการ รุกนะครับ
มีอัดบล็อกไปเลยครับ under ไม่ได้ครับเซตส่งมาได้ตีติดบล็อกครับยังขุดขึ้นมาได้ถามไม่พัน ไปลองไว้อีกทีนะครับติดบล็อกอีกโอ้โหหมายเลข 9ครับธนาพรพลเรือนตี2ครั้งไม่ได้ครับโดยเขาบล็อก2ครั้งเลย
ดูภาพช้านะครับเป็นการบล็อกมุมในนะครับโอ้โห เพราะว่าบอลจ่ายมาไม่สุดเลยไม่มีทางที่จะหนีบล็อกออกไปได้นะครับ
รับไม่ได้ครับ under ไว้ เอาข้ามไปก่อนครับได้มาป้องกัน จังหวะ2เลยครับตีจังหวะ2เลยหมุนตัวตีเลยครับเอฟออนพานุสิทธิ์ได้ไปอีก1คะแนน 16-12 เวลานอกเทคนิคครับ
เป็นการหลอกที่สวยครับหลอกว่าจะเซตแล้วก็เล่นบอลจังหวะที่2ดูภาพช้านะครับแม่เสิร์ฟ โอ้โหบอล
ลงตรงกลางเลยนะฮะ
ครับ
ครับ 16-12 ครับนี่เวลานอกเทคนิคครับ
วันนี้เกมรับนะครับที่ผมมองตั้งแต่เซตที่1จนถึงเซตที่2ขณะนี้เนี่ย ทางกรุงเก่านี่เกมรับมีปัญหาในเรื่องของการยืนโซนนะครับ บอลมาแต่ละตำแหน่งนั้นไม่ขยับตัวที่จะไปเล่นบอลแล้วก็บอลก็ไม่เข้าตัวเซตด้วยก็ถือว่า เกมรุกก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
สุดยอดจริงๆนะครับเสียงไม่ขาดหายเลยนะ
การบล็อกของทางขอนแก่นวันนี้ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็การเล่นบอลอย่างต่อเนื่องของขอนแก่นก็ จังหวะ2จังหวะ3ก็สามารถทำได้ดีแล้วก็
บอลหนึ่งบอลแรกของกรุงเก่า
ครับ
ATTC วันนี้รับไม่เข้าจุด
ใช่ครับ
นะครับ แล้วพูดก็ จากที่เราชมกันมานะครับเราเห็นกันมาเนี่ยมือเซตของกรุงเก่า
ครับ
ATTC โสรยาพรหมราชนี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะยังต้องเรียนรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
การรับบอลแรกยังไม่เข้าจุดอีกเนี่ยก็เลยทำให้มือเซตเนี่ยลำบากที่จะแจกบอล
ใช่ครับ การจ่ายบอลก็ต้อง
เพื่อเกมโจมตี
วิ่งเข้าไปเซต นะครับ
ต้องขยับไปเคลื่อนตัวไปเซตเนี่ยมันก็ ความแน่นอนมันก็จะน้อยลงนะฮะเพราะงั้นการจังหวะการตีของกรุงเก่า
น้อยลงใช่ครับ
ATTC วันนี้นะครับ เลยไม่เด็ดขาดพอ
ใช่ครับ
บอลพันธุสิทธิ์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟส่งไปครับได้ตีนะครับอย่างนี้ครับเนี่ยครับ ถ้ารับแล้วมันเข้ามือเซตเนี่ยมันส่งจ่ายบอลได้ง่ายเลยนะฮะแล้วก็
ครับ
สามารถจะให้ตัวตี โดยเฉพาะสมรักนี่เป็นคนตีหนักอยู่แล้ว
บอลแรกไม่เข้านะครับก็ไม่มีบอลสั้นที่จะสามารถหลอกให้สมรักตีได้อย่างง่ายๆนะครับ
นีออนเสิร์ฟครับ หยอดไปทีนึง under ไว้ครับ อีกทีนึงตีบล็อกยังเกี่ยวมาได้ครับ under ไว้ เคาะข้ามไปบอลหนึ่งบอลสองบอลสองยังอยู่ครับ เซตส่งมาครับได้ตีบล็อกบล็อกเอาครับ ลูกตีโดยสมรักนะครับตีอัดบล็อกไปเลย พัชรีดีเสมอนะครับหมายเลข7คนนี้ หมายเลข9นิออนพันรังสี ตามอยู่14-17ครับ ตีทะแยงมุมลงด้านหลังเลยนะครับธนาพร พลเรืองครับ20แล้วนะครับ เอาคุณ ดูครับเวลาเซตต้องบิดเลยนะ
ครับ
จะเห็นชัดเลยต้องบิดตัวเพื่อจะ
ครับโสรยาต้องวิ่งตลอดฮะ
ต้อง ส่งบอลไปให้เพื่อนถ้าไม่บิดตัวมันก็ส่งบอลไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ทำให้น้ำหนักของบอลเนี่ยมันเบานะฮะตัวตีก็เลยตีได้ไม่เต็มที่ก็โดนบล็อกง่าย
ใช่ครับ บอลรับเมื่อสักครู่นี้ก็คือทางตัวรับอิสระมารับในตำแหน่งของ ตำแหน่งที่เขามีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการ เบียดตำแหน่งกันนะครับก็คือซ้อนตำแหน่งกัน บอลแรกก็เลยไม่เข้าตัวเซตทำให้โสรยาจ่ายบอลให้กับสมรักทรงบัวเขียว ในการที่จะตีบอลเนี่ยให้ผ่านบล็อกเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ บอลแรกไม่เข้าตัวสั้นก็ไม่สามารถที่จะหลอกได้อนงพรก็ ขึ้นสั้นไม่ได้นะครับบอลจ่ายบอลเดียวๆหลักๆก็คือทางว่าทางสมรักก็เจอบล็อกสี่มือตลอดนะครับเพราะว่าทางขอนแก่นวันนี้ก็สั่งมาจับ สมรักได้ดีครับ อาจารย์จรัญเนียมทับทิมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเครียดพอสมควร
เอาละครับ
สงสัยจะเสียคะแนนนะครับวันนี้
กลับมา ขอนแก่น นำอยู่18-15นะครับ ได้ตีติดบล็อก แต่ว่าบล็อกแล้วออกนะครับ ต้องตีอัดไปอย่างเงี้ยนะครับสมรักจุงภูเขียวครับ ใช้ความหนัก ในการตีครับว่า
เหนื่อยนะครับสำหรับสมรักวันนี้ก็คือถือว่าทำงานหนักทีเดียว
ผลักบอลไปได้แต้มครับหมายเลข14ครับอลิสราแสงจันดาครับ
สิริพรสุขเสนนะครับของกรุงเก่าลงมาอีกแล้วนะครับ
ตีเร็วหยอดทีหนึ่งลองไม่ได้ครับ สุริยาเซตไปได้ตีตบฝังเลยครับสมรักตุมภูเขียวเอานะครับไล่มาแล้วครับ18 เท่าครับ
ดูภาพช้านะครับแม่โสรยาต้อง ดีดตัวเองเข้าไปช่วยนะครับในการที่จะเซตบอลโค้งให้กับสมรัก
หัวเสาโอ้โหลูกนี้สวยครับ ลูกตีของธนาพรพลเรือง
เป็นการตีฉีกมุมในนะครับ
ธนาพรพลเรืองครับเสิร์ฟรับไว้เนี่ยครับต้องขยับมาตีบอลโค้ง ยันกันที่หน้านี้ครับได้แต้มสำหรับ ทีมกรุงเก่า ATTC
สมรักวันนี้นะครับทั้งลุกทั้งบล็อกนะครับแหมต้องช่วยทีมทุกอย่างนะครับไหนดูดิหลังจากตบเสร็จนะครับก็หมุนตำแหน่งไปพอบอลล้นมาก็ต้องบล็อกต่อนะครับ
เสิร์ฟดีครับ เซตมาตียังดักรับไม่ได้สมรัก under ไว้ครับ เคาะบอลโค้ง ยังดักรับไม่ได้สุริยา under ไว้ กนิกาเคาะ ไปที่กนิกาทีนึงครับตียังดักรับไว้ได้ ส่งมาตี ออกนะครับ แต่ว่าเป็นลูกทัชหรือเปล่า
ครับ ดูภาพช้านะครับ อ๋อทัศ
โอ้โห
โสรยาออกไปนะครับแม่ทัศโสรยาหมายเลข11ออกไป
โดนมือของสุริยานะฮะ เห็นเลยนะฮะมือขวาครับโดนปริมาณนิ้วก้อยแถวนั้นนะฮะ
ครับ ครับบอลเปลี่ยนทิศทางครับ
รับไว้ได้ครับเข้ามาที่มือเซตยกสูง ตีจากแดนหลังอาจบล็อกฉลับออกด้านหลังไปไกลครับแต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้
ครับ ขนาดสมรักนะครับไปอยู่ด้านหลังนะโอ้โสระยายังจ่ายให้กับสมรักนะครับ
ยังขุดขึ้นไปได้ครับ ตี ขนานเส้นข้างนะครับดาวเดรายครับ ออกหรือเปล่าออกครับ ไลน์แมนบอกว่าออกเดี๋ยวดูนะครับว่าผู้ตัดสินว่าอย่างไร
เห็นนะครับ
ผู้ตัดสินที่หนึ่งนะครับอยู่บนนั้นครับ
ก็ต้องเรียกผู้กำกับเส้นมาปรึกษากันนะครับว่าลุงเมื่อสักครู่ดูภาพช้านะครับ โอ้โห
โอ้ลงเส้นเลยนะฮะ ลงเส้นนะครับลงเส้น
อ๋อครับทางขอนแก่นได้ครับ ก็ถือว่าเป็นลูกที่ออกไปนะครับขอนแก่นได้เป็น21-20 ครับ
ก็แต้มคู่ขี้ครับ ขอนแก่นนำกรุงเก่าอยู่1แต้มครับ21-20
ครับทางกรุงเก่านะครับก็
แต้มไม่ห่าง
ขอวันนอกครบ2ครั้งแล้วนะครับในเซตที่2ครั้งละ30วินาทีนะครับ นี่ครับอาจารย์จรัญเนียนททิมยืนเท้าเซลนี่ อาจจะไม่พอใจนะครับผู้กำกับเส้นนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ว่า แข่งเจ้าบ้านนะครับลูกนี้ก็ สีหน้าเคร่งเครียดทีเดียว
แก้วกัลยากมุลธราครับ ของขอนแก่น ไม่เตรียมพร้อมนะฮะ
นักกีฬาต้องมีสมาธินะครับ
เข้าไม่ถึงบอลครับสมรักจุมภูเขียวนะครับ
ครับ โอ้โหจุดเปลี่ยนของทีมด้วยของเซตนี้ด้วยนะครับ
22-20 ครับแต้มต่อไปที่สำคัญสำหรับกรุงเก่า ATTC ครับถ้าเสียหมายถึงจะแพ้เลยนะฮะแต่ถ้าชนะได้แต้มมาก็จะ มีกำลังใจนะครับ เซตโด่งไปครับตีสวยงามครับโอ้ลูกนี้ วิออนนะครับตีฝังเลยครับ ตีแล้วครับ23ครับ
เป็นการขึ้นบอลสั้นของพัชรีดีเสมอครับสวยทีเดียวดูภาพช้านะครับ บล็อกไม่ทันนะครับ สมรักเปิดบอลไม่ได้โอ้โหอาจารย์จรัญลุ้นนะครับ ลุ้นให้สมรักเปิดบอลได้
เอาละครับ ตีจากด้านหลังเอารูดบล็อกลงมายังขุดอยู่ เก็บมาได้ครับ under ไว้ นีออนตี บิดตัวตีนะครับ ออกไปครับตีหลบบล็อกนะครับ 24-21 ครับ ขอนแก่นได้ set point แล้ว
ดูภาพช้านะครับโอ้โหตีออกเยอะนะครับ เป็น set point ของขอนแก่นครับ
สวยงามครับตบลมครับ กนิกาทีประโชติ โอ้แต่เขาขึ้น 24 ไปได้นะครับ ไล่มาเป็น
ครับ
22-24 ต้องทำอีกอย่างน้อย2คะแนนนะครับ
ครับ
เสียไม่ได้นะครับสำหรับกรุงเก่า ATTC
ต้องได้คะแนนครับ
ลูกเสิร์ฟของกนิกาทีประโชติเสิร์ฟ
ออกไหมครับโอ้โห
ออกครับโอ้โห 25-22 ครับ
เซตที่2นะครับทางขอนแก่นก็เป็นฝ่ายเอาชนะกรุงเก่า ATTC ไปได้นะครับ 25-22